น้องไนท์ เทวาจุติ เต็มหน้า TikTok มีคนไปกราบไหว้เต็มเลยค่ะอาจารย์เขาเป็นใครอาจารย์ก็ไม่แน่ใจอะนะแต่ว่าเท่าที่เคยฟังมาที่มีคนส่งมาให้ดูอะนะก็เหมือนเป็น เด็กที่เขาเชื่อกันเขาเชื่อเขาบอกของเขาเองอะนะลูกเขาอะเป็นคนบอกเด็กคนนั้นเป็นคนบอกแล้วพ่อแม่ก็ช่วยกันส่งเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่ารู้เองหรือมีการบอกสอนกันหรืออะไรยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่เขาสอนทั้งหมดเนี่ย ผิดจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ดังนั้นตัวเขาสอนเนี่ยเขาจะไม่เอาตำรา เขาไม่ยึดในตำราเลยก็คือแหกนั่นแหละแหกตำรา 100% แหกหมด เขาบอกเขาเป็นเพชรอะไรนะอะไรนะนาคราชอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ มาจากอนาคามีเพื่อมา โปรดคนในโลกมนุษย์จะเอาไปเป็นล้านล้านคน อะไรของเขาก็ไม่รู้นะอาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องนะอาจารย์ก็เห็นเต็มไปหมดแต่ตอนนี้เมื่อเราเจริญอานาปานสติเพียงชั่วจังหวะลัดนิ้วมือเข้ามาหากันเนี่ยเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว ขึ้นชื่อว่ากองมหากุศลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะไหลรวมลงสู่ใจเราที่เดียว เห็นไหมดังนั้นเรารักษากุศลเยอะๆกุศลเหล่านั้นจะไหลลงสู่ใจเราให้เกิดความสงบร่มเย็น ให้เกิดสติสัมปชัญญะให้เกิดกำลังจิตกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปได้ด้วยการทำอานาปานสติเพียงชั่วการ ลัดนิ้วมือเดียวหรือการหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้แค่นี้รู้ลมหายใจชัดเจนแค่นี้นั่นแหละเป็นการสร้างกองกุศลที่หนักหนาสาหัสมากในชีวิตเราแล้วมันจะเป็นน้ำหนักที่นำไปสู่ความลาดเอียงเทเอียงอย่างหนักมากแล้วจะเดินไปสู่ความสุขอย่างยิ่งยวดในการใช้ชีวิตของเรา เนาะ
อาจารย์ครับ ขอคำถามสุดท้าย
จ้า
เราเห็นนิทานสุบินะแล้ว อยากเรียน คำถาม อาจารย์ว่าเกี่ยวกับการทำอนันตริยกรรมก็คือเรื่องของกรณีของสงฆ์แตกแยกกันก็คือสลับเพศ แล้วในกรณีของปุถุชนธรรมดาเนี่ย ถ้ามีการยุแย่เสี้ยนเผาควายให้ชนการยุแย่แทงรั่วจนทำให้คนสองคนและหรือคนบอกแบ่งออกเป็นฝักเป็นฝ่ายเนี่ยอย่างเนี้ยมันจะเปรียบเทียบเข้าเป็นอนันตริยกรรมไหมครับ
ไม่เข้าอนันตริยกรรมเนี่ย มี5อย่าง1คือฆ่าพ่อ2คือฆ่าแม่3คือฆ่าพระหัน4คือทำพระเจ้าห่อเลือด5คือทำสงฆ์ให้แตกแยกกัน มันมีคำว่าอะไรอยู่ทำสงฆ์ให้แตกแยกกัน นั่นหมายความว่าต้องสงฆ์เท่านั้นถึงจะสามารถทำให้แตกแยกกันได้ ฆราวาสเนี่ยไปทำให้สงฆ์แตกแยกกันไม่ได้นะ และการแตกแยกเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอีกเยอะแยะมากมายหนึ่งคนคนคนเดียวเนี่ยมีคนคนเดียวทำให้สงฆ์แตกแยกกันไม่ได้มันต้องมีคนหนึ่งคนทำให้แตกแยกแล้วต้องมีสงฆ์สองฝ่ายฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินมันต้องมีฝ่ายอีกในการทำให้สองฝ่ายเนี่ยมาตีกันได้มาทะเลาะกันได้ดังนั้นฆราวาสเนี่ยไม่สามารถทำให้สงฆ์แตกแยกกันได้ต้องสงฆ์แตกแยกกันเท่านั้นอย่างอาจารย์เนี่ย ตรงเนี้ยในห้องประชุมเนี่ยมีสองฝั่งแบ่งออกเป็นตรงกลางใช่ไหมซ้ายกับขวา อาจารย์เนี่ยเป็นตัวกลางในการทำให้ข้างซ้ายข้างขวาทะเลาะกันเนี่ยแล้วทำให้แตกคอกันจนเกิดการทำร้ายเบียดเบียนกันไม่นับเป็นอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมต้องทำให้สงฆ์แตกกันเท่านั้น ต้องภิกษุสงฆ์แตกกันเพราะหมู่คณะสงฆ์เนี่ยเป็นหมู่คณะหมู่ใหญ่แล้วเป็นเนื้อนาบุญแก่โลกนี้มันจึงมีผลมากอานิสงส์มากเมื่อทำให้แตกกันเนี่ยจึงมีผลทางด้านอนันตริยกรรมคืออนันตริยกรรมเนี่ยมีผลยังไง เป็นผลของความบาปบาปหนักที่สุดในปัจจุบันขณะที่เราจะสามารถทำได้ไอ้บาปตัวนี้ส่งผลอะไร ไม่สามารถแก้ไขผลของการกระทำนี้ได้อีกเลยใครก็ตามทำอนันตริยกรรม5อย่างนี้เป็นไปเพื่อนรกโดยส่วนเดียวเท่านั้นแก้ไขไม่ได้แล้วจะพยายามนั่งสมาธิทำบุญสุนทานเจริญอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถทำได้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นกรรมหนักที่แก้ไขไม่ได้อีกแล้วนรกเป็นทางไปตัวอย่างของคนทำอนันตริยกรรมในอดีตในสมัยพุทธกาลคือใครรู้ไหม พระเทวทัต พระเทวทัตเนี่ยเป็นคนทำอนันตริยกรรมทำสงฆ์ให้แตกกัน ในครั้งนั้นเนี่ยมีคนมาทูลขอพระพุทธเจ้า ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเทวทัตเนี่ยเป็นคนมาทูลขอพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์มองว่าพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปเนี่ยไม่ควรฉันเนื้อฉันปลาควรฉันแต่ผักและหญ้าเท่านั้น พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ไม่ได้ ไม่ได้นะเทวทัตใครพอใจในการฉันเนื้อฉันปลาก็ฉันเนื้อฉันปลาใครพอใจในการฉันผักฉันหญ้าก็ฉันผักฉันหญ้าไม่ให้บังคับหรือไม่ให้วางเป็นกฎระเบียบว่าต้องฉันอะไร แต่การกินเนื้อสัตว์หรือการฉันเนื้อสัตว์ด้วยความบริสุทธิ์สามส่วนให้เกณฑ์ไว้ว่าต้องไม่ได้เห็นต้องไม่ได้ยินต้องไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าสัตว์เดรัจฉานนั้นเพื่อเราสามารถกินเนื้อสัตว์นั้นได้เทวทัตก็ไม่พอใจ ก็เลยเสนอข้อที่สองถ้าอย่างนั้นให้พระภิกษุทั้งหมดเนี่ยห้ามเข้าที่มุงบังให้อยู่แต่โคนไม้ใต้ต้นไม้อยู่แต่เรือนว่างเท่านั้นห้ามเข้าที่มุงบังห้ามนอนศาลากุฏิวิหารโดยเด็ดขาด พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่างนั้นเลยไม่รับรองใครพอใจในการปฏิบัติวิเวกหลีกเร้นในการอยู่โคนไม้ก็อยู่โคนไม้ใครสามารถเข้าไปอยู่ในกุฏิวิหารเรือนว่างได้ก็จงอยู่ในกุฏิวิหารเรือนว่างตามที่ทายกเนี่ยเขาศรัทธาถวายให้ ไม่รับทั้งสองข้อพระเทวทัตเกิดความไม่พอใจ ไม่พอใจจึงทำอะไรจึงทำให้สงฆ์เนี่ยแตกออกเป็นสองฝั่งใครพอใจมาเชื่อกับฉันใครต้องการเคร่งครัดพระพุทธเจ้าปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าไม่เคร่งครัดอีกต่อไปแล้วฉันเคร่งครัดกว่าพระพุทธเจ้าฉันจะไม่ฉันเนื้อฉันปลาฉันจะไม่เข้าที่มุงบังฉันจะอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตใครต้องการปฏิบัติแบบเคร่งครัดแบบเดียวกับฉันจงแยกตัวออกมาอยู่กับฉันเถิด นั่นแหละเทวทัตจึงแยกตัวภิกษุสงฆ์ที่เห็นด้วยกับตัวเองเนี่ยแยกออกมาแล้วตั้งเหมือนศาสนาใหม่ตั้งศาสดาตั้งตัวเองเป็นศาสดาตั้งตัวเองเป็นผู้นำในขณะนั้นแล้วทำให้สังฆเพศเนี่ยแตกกันไม่ทำสังฆกรรมร่วมกันอีกเลยไม่ลงปฏิโมกข์ร่วมกันไม่บวชพระร่วมกันไปตั้งการบวชด้วยของตัวเองแยกออกจากกันไม่ยุ่งเกี่ยวกันทะเลาะเบาะแว้งกันไปเลย อันนี้เรียกว่าทำสงฆ์ให้แตกกันแต่ในฐานะฆราวาสอย่างเราทำสงฆ์ให้แตกกันไม่ได้และเราทะเลาะกันเองแม้จะมากขนาดไหนแตกแยกกันขนาดไหนก็ไม่นับเป็นอนันตริยกรรมแต่นับเป็นอะไรผิดในสัมมาวาจาคือพูดอะไรส่อเสียดยุยงให้คนอื่นเนี่ยเขาแตกคอกันอันนี้เรื่องผิดของสัมมาวาจา ผิดในกายผิดในอะไรวจีกรรม แล้วคนจะผิดทางวาจาได้ต้องผิดที่ไหนก่อนผิดที่มโนกรรมคือใจ ดังนั้นให้เราศึกษาตัวนี้ให้ดีเนาะ
อาชีพหมอดูอะค่ะ หมอดูผิดศีลข้อสี่ไหมคะ พูดปดไหม
อ๋อหมายถึงว่าโดยอาชีพดูดวงเนี่ยต้องพูดโกหกไหม
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าพูดโกหกไหมล่ะ
มันไม่เป็นจริงอ่ะหมอดูจะรู้อนาคตได้ยังไงเพราะงั้นก็เราก็ต้องโกหกกันสิคะ
อ๋อ โกหกไม่โกหกขึ้นอยู่กับเจตนา ในขณะที่ดูดวงเนี่ยมันต้องดูว่าเขาเนี่ยเจตนาในการพูดโกหกไหม ถ้าเรื่องดวงไม่จริงเนี่ยที่ เราถามเนี่ยถูกต้อง ไม่มีใครรู้อนาคตแต่เขาพยากรณ์ตามอะไรพยากรณ์ตามตำรา ดังนั้นเมื่อเขาพยากรณ์ตามตำราหรือพยากรณ์ตามสิ่งที่เองรู้เขาเข้าใจผิดดังนั้นการเห็นผิดไม่ใช่การโกหกนะเราต้องเข้าใจใหม่เหมือนเรามีความเห็นผิดว่าการทำบุญทำทานได้บุญมากที่สุดอันนี้ไม่ใช่การทำผิดแต่มันเป็นความเห็นผิดคิดว่าได้มากที่สุดแต่ความเป็นจริงมันมีมากกว่านั้นนะมีมากกว่านั้นดังนั้นการจะโกหกไม่โกหกต้องวัดที่เจตนาก่อนเป็นตัวแรกถ้าหมอดูมีเจตนาในการพูดบิดเบือนจากความจริงหมอดูโกหกแต่ถ้าหมอดูมีเจตนาในการพูดสิ่งนั้นเพราะคิดไปเองว่าเป็นความจริงอันนี้ยังไม่เข้าข่ายคำว่าโกหกแต่แค่อะไรมีความเห็นผิดหรือมีมิจฉาทิฏฐิในการบอกสอนคนอื่นเฉยๆยังไม่นับว่าเป็นการผิดศีล อันนี้ก่อนนะตัวแรก ตัวที่สองคำถามข้อแรกที่เขาถามอาจารย์ว่าการให้ทานอย่างเขาบริจาคเรื่องวัดสวนแก้วเนี่ยเขาไปบริจาคที่วัดสวนแก้วเป็นประจำเอาของไปมากมาย อันนี้เรียกว่าการให้ทานหรือการสละ คำถามคือเวลาเราให้เนี่ยเราตั้งใจในการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจไหม ถ้าเรามีเจตนาในการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจ โดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาแม้แต่เอาของเหล่านั้นไปบริจาคก็เรียกว่าเป็นจาคะมีผลมากเหมือนกันเพราะอะไรไม่หวังสิ่งใดตอบแทนบวกกับเราสามารถตัดใจในการสละได้ทั้งที่เราจะเก็บไว้ก็ได้อันนี้คือหนึ่งอย่าง ดังนั้นการให้ทานเนี่ยมันได้บุญอยู่แล้วแต่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรเจตนาถ้าเราให้ทานโดยมีเจตนาหวังผลย่อมได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลใหญ่คืออะไร ผลใหญ่เช่นนำเราเนี่ยไปเกิดสู่เทวดาอันนี้ยกตัวอย่างเทวดามีกี่ชั้นน่ะเทวดาก็ยกตัวอย่างเทวดาชั้นกามภพเทวดาชั้นรูปภพเทวดาชั้นอรูปภพ การทำทานตัวนี้ทำให้เรามีโอกาสในการไปเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพ คืออะไรจตุมหาราชิกวาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรณีปรมินทิตวัสวตี6ชั้นในสวรรค์6ชั้นนี้มีโอกาสในการไปเกิดเพราะอะไรรู้จักแบ่งปันให้ทานพวกทรัพย์มาก แต่คำถามเนี่ยเรียกว่าผลคือผลของการไปเกิดเป็นเทวดาแต่ขาดอะไรขาดอานิสงส์ อานิสงส์คืออะไรอานิสงส์คือทำให้เราเนี่ยพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยเราขาดตัวนี้เพราะอะไรเรายังทำบุญโดยหวังผลอยู่มันจึงมีแต่ผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มาก แต่ในทางกลับกันเราจะสละอะไรก็แล้วแต่จะให้เงินให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคระเบียบเขาของเครื่องเล้งทาจะให้อะไรก็ตามถ้าต่อไปนี้เราให้โดยการตั้งเจตนาในใจว่าฉันต้องการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจของฉันเอง โดยไม่มีมลทินและฉันไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนนี่แหละจะได้ทั้งผลใหญ่และจะได้อานิสงส์ใหญ่ เวลาเราใส่บาตรเราหวังผลไหมหวังผล เวลาเราใส่บาตรเราอธิษฐานยังไง ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดุจดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานมันมีแต่ขออย่างเดียวเลยป่ะในอนาคตการข้างหน้านู้นเถิดทำไมคำถามมึงต้องไปรอพระพุทธเจ้าองค์หน้าองค์นี้ก็มีแล้วไปรออะไรองค์หน้า ถูกหรือเปล่าเราควรต้องขวนขวายตั้งแต่องค์ปัจจุบันเพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ก็แผ่ไพศาลไปทั่วโลกแล้ว พระพุทธเจ้าก็เกิดขึ้นอุบัติขึ้นในโลกปัจจุบันแล้วเห็นไหม เวลาเราใส่เงินกฐินเราใส่ทีกี่บาทผ้าป่าควัก20 บาทแต่อธิษฐานทีขอกี่ล้าน6 ล้านรางวัลที่1ถูกต้องไหมเวลาเราทำ100ทำ20แต่ขอ6 ล้านเราทำไม่เคยอะไรไม่เคยละความขี้เหนียวเลยมีแต่อะไรอยากได้เอากลับคืนมาอย่างเดียว เราจำไว้เวลาเราให้ทานแม้เราจะไม่อธิษฐานขออะไรเลยมันย่อมได้ของมันอยู่แล้วเราให้มันย่อมได้ ดังนั้นการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เช่นเรากินข้าวเดี๋ยวเราต้องไปขี้ไหมต้องไปขี้เรากินน้ำต้องไปเยี่ยวไหมเดี๋ยวต้องไปเยี่ยวนั่นแหละเรียกว่าเป็นผลที่มันต้องได้รับอยู่แล้วแม้จะอยากได้หรือไม่อยากได้ก็ตามแต่ถ้าสร้างเหตุแล้วย่อมได้รับผลนั้นแน่นอนถูกต้องไหมถูกต้อง เช่นเดียวกับการที่เราให้ทานเมื่อเราให้แล้วผลจากการให้ทานนั้นเราย่อมได้รับผลของมันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปคาดหวังผลจากมันดังนั้นใครคาดหวังผลในมันจึงได้แต่ผลแต่ไม่มีอานิสงส์แต่ใครไม่คาดหวังผลเพราะรู้อยู่แล้วว่าผลมันต้องได้เองของมันอยู่แล้วแต่เปลี่ยนเจตนาใหม่ว่าฉันให้นี้เพื่อละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจของตัวฉันเองโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาไม่หวังสวรรค์ไม่หวังนิพพานไม่หวังโภคทรัพย์ไม่หวังเงินทองไม่หวังถูกหวยระเวงอุไรเบอร์ไม่หวังอะไรเลยเพราะหวัง มันได้ของมันอยู่แล้วดังนั้นจึงเปลี่ยนเจตนาใหม่เอามาตั้งอยู่ในการละความขี้เหนียวนี่แหละจะได้ทั้งผลใหญ่ด้วยจะได้ทั้งอานิสงส์ใหญ่ด้วย